สวัสดีจ้า แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่เขาใหญ่
เขาใหญ่ ซึ่งเอาจริงๆถ้าใครติดตาม Walk Away เนี่ยจะรู้ว่าเราเคยมาเขาใหญ่กันแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่แต่วันนี้ไม่เหมือนเดิมเพราะว่าเราอยู่กันที่ resort ฮวงจุ้ยบ้านภูเขาค่ะ
ถูกต้องเลย คือถ้าเกิดใครเป็นสายฮวงจุ้ยจะต้องรู้จักที่นี่แน่นอน เพราะว่าคือที่เนี่ยเป็น resort ของอาจารย์หม่า
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์หม่าวรธนัทนะครับเป็นเรียกว่าเป็นซินแสที่มีชื่อเสียงมากๆเป็นอันดับต้นๆของประเทศของโลกเลยก็ว่าได้อะไรอย่างนี้
ต้อง ใช่ เป็นซินแสด้านฮวงจุ้ย
ถูกต้อง
ดังนั้นเนี่ยที่ทั้งหมดของบริเวณตรงนี้ทั้งหมดของทั้งภูเขานี้เลยนะ บอกเลยว่าทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับฮวงจุ้ยที่ดี
ถูกต้อง คือที่เห็นว่าแบบข้างหลังจะเป็นชิงช้า ตรงนั้นเป็นอาคารนู้นอาคารนี้เนี่ย ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยคือสร้างมาเพื่อเสริมฮวงจุ้ยของสถานที่แห่งนี้
ถูกต้อง
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มาที่นี่เนี่ยแน่นอนว่าอย่างแรกเนี่ยคุณได้ท่องเที่ยวพักผ่อนแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
แต่อย่างที่สองที่ได้ไปเป็นของแถมกลับบ้านแน่นอนคือเราจะได้รับพลังงานดีๆกลับไป
พลังงานดีๆ
หลายๆคนเข้ามาที่นี่เพื่อมารับพลังงานดีๆกลับไปนะครับ
นี่แค่เราอยู่ในนี้ก็รับพลังดีๆแล้ว เพราะว่าธรรมชาติ
แต่เอาจริงๆนะต่อให้แบบไม่ต้องเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยหรืออะไรเลยนะคือไอมาถึงที่นี่ครั้งแรกไอก็รู้สึกว่าแบบด้วยสถานที่ของเขาด้วยแบบทีมงานด้วยบุคลากรที่แบบเขามาต้อนรับเราอย่างอบอุ่นเนี่ยต้องว่าแบบ
เออ อืม
มันเป็นอีกที่หนึ่งที่รู้สึกว่ามันมาอยู่แล้วสบายใจอะ
ถูกต้อง
ต่อให้เราไม่มีความรู้ด้านฮวงจุ้ยเลยก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆ แต่ว่าอีกหนึ่งไฮไลท์นะ คือโอ๊ยไม่อยากจะบอกเลย
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
เฮ้ยไม่อยากจะบอกมันไอ้บ้า
เห็นบอกไม่อยากบอก
สมมุติดีสมมุติต้องตื่นเต้นนิดนึง
อ่าโอเคโอเค
โอเค เดี๋ยวจะจับเอ้ยพอแล้ว
โอเคโอเค เอามา
เดี๋ยวเราจะไปหาสิงโต
ใช่ คือที่เนี่ยเป็นกึ่งสวนสัตว์อยู่ในตัวด้วยนะ มันก็เลยทำให้ที่เนี่ยเขามีสัตว์ค่อนข้างหลายชนิด และที่สำคัญไฮไลท์ของสวนสัตว์เนี่ยคือสิงโตขาว
เออใช่ อันนี้อันนี้คือพีคมาก สิงโตตัวเป็นๆแล้วคือเขาจะเปิดกรงให้เราเข้าไปเล่นกับน้องเคเคน้องเคเคคือชื่อสิงโตนะ
ใช่
คือตื่นเต้นมากคือเอาจริงๆไม่เคยได้จับสิงโตเลยเอาเอาเอาจริงๆคนเราใครมันจะไปจับสิงโตวะ
ไม่ไม่ไม่น่ามีโอกาสได้ง่ายๆ ซึ่งเขาบอกว่าที่นี่ก็เป็นแค่ไม่กี่ที่ในเมืองไทยนะที่แบบมีโอกาสให้เราเข้าไปเล่นกับสิงโต
ถูกต้องค่ะ
ที่สำคัญคือเป็นสิงโตพันธุ์ที่ค่อนข้างหายากในเมืองไทยด้วย
ใช่ใช่อุ้ยเนี่ยเดี๋ยวเราเราต้องรีบไปแล้วเพราะว่าสายยังไม่ได้คือเราต้องรีบไปตอนเช้าเลยเขานัดเราตอนแปดโมงครึ่งเพราะว่าถ้าสายปุ๊บจะทำไมคะ
ใช่ เดี๋ยวสิงโตหงุดหงิดเขาบอกว่าเดี๋ยวสิงโตหงุดหงิดเดี๋ยวถ้าสิงโตหงุดหงิดเนี่ยเขาบอกก็ต้องลุ้นดูว่ามันจะกระโจนใส่ใครนะครับ
ต้องหงุดหงิด
เพราะนั้นถ้าเราเห็นสิงโตเริ่มขยับเมื่อไหร่เนี่ยเป็นอันรู้กันนะทุกคน
ใช่ <laughs> เฮ้ยแต่ไอว่าไม่มีหรอก
โอเคไปเดี๋ยวไปดู
ไอว่าเพราะเราไปเช้ามากป่ะเดี๋ยวเราไปกอดน้องเคเคกัน
โอเคไป
แล้วตอนนี้เราอยู่ใน กรงสิงโต
ประเด็นคือตอนนี้นี่คือโลกโลกมากนะผมไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งมาตอนไหน
เฮ้ยดูเขามองดิ เฮ้ยคือดูเขามอง
โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วอยู่
เฮ้ยจริงเหรอ โอ้ my god โอ้
โอ้ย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 
my god เฮ้ยเสียวอ่ะ
คือคือบอกว่าเอาจริงนะเคยเห็นแบบสิงโตตามสวนสัตว์เนี่ยก็ก็ก็หลายตัวนะแต่ว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่แบบได้เข้ามาใกล้ขนาดนี้
ใช่ ใช่
กลัวไหม
กลัวดิ คือตอนนี้เสียวสันหลังมากเลย แต่ว่าคือที่นี่คือเขาดีคือเขามีคุณพ่อคุณแม่คอยแบบคอยควบคุมอยู่แต่ว่า
อ่า นี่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 
มือตอนนี้มือสั่นมากเหมือนกัน คือในกล้องดูไกลมากนะ แต่ความจริงเขาอยู่ห่างเราแบบ
ประมาณสองเมตร <laughs> นี่แล้วเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเล่นกับเขาดูนะครับ พี่เมย์แอบเตือนมาบอกว่าถ้าเกิดเข้าไปแบบว่าสายมากเนี่ยเขาอาจจะร้อนแล้วมันจะหงุดหงิดนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้าไปเล่นกับสิงโตนะครับรบกวนเข้าไปเช้าๆเนาะ
ดูดูมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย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  อุ้ยโอ้สั่งเป็นหมาเลยเฮ้ย
โอ้ my god เฮ้ยนี่เหมือนเราร่วมเฟรมกับแบบน้องหมา
อ้าวนอนเลย
โอ้ยนอนเลย เฮ้ยน่ารักมากอ่ะ
นี่
คือเขา เขาดูไม่ดุว่ะ
เหมือนเล่นกับหมาเอาจริง
จริงเหรอ แต่มือสั่นมากเลยนะตอนนี้
ยังไงไหมลองเข้าไปเล่นกับเขาไหม
โอเค
ไปไปไปลองไปดูกันดีกว่าไป โอเค อุ้ย เรียกอาหารโถลูกหนูเป็นสิงโตนะรู้ยัง ไม่แน่นะครับนี่อาจจะเป็น อี พี สุดท้ายของน้องแพรก็ได้ใครรู้
บอกเลยว่าครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิต รูปร่างสิงโต ยาฮูเฮ้ยเขาแบบเขาเขาเหมือนน้องแมวเลยอะ
ขาวค่ะผ้าขาวสวยจับเลยค่ะไม่เป็นไร
เขาไม่ได้ขู่เราใช่ไหม
ไม่ได้ขู่ค่ะไม่ได้ขู่
เฮ้ยอย่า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 นี่ดิ
ตัวใหญ่มากอะ
เขาบอกเขี้ยวใหญ่มาก
แล้วจริงๆสิงโตพวกเนี้ยในในเมืองไทยเรามีเยอะไหมครับพี่หมายถึงว่าที่ที่เข้ามาเล่นกับเขาอย่างนี้ได้นะ
ถ้าคนมี อ๋อ ไม่มีค่ะ
ตอนนี้ความรู้สึกเหมือนแบบเล่นกับหมาตัวใหญ่อะ
โอเคจะกินพันเหรอ อ๋อโอเค
โอ้ยจะกินทาน
สวยค่ะ รูปนี้อาเคียวสวย รูปนี้ถ่าย โอเค สวย ฉันเก่งกันหมดแล้ว โฟกัส
นี่และนี่คือบรรยากาศเช้าวันนี้นะฮะแก๊งเราได้เข้ามา
ถ่ายวิดีโออีกรอบนึงนะ
ชื่ออะไรนะ
หาน้องเคเค
ชื่อ
ซึ่งเป็นสิงโตที่
รีบนิดนึงนะคะใกล้แล้วเมื่อยพี่อ้อมรบกวนอย่าเดินย่อง
ทาง resort เนี่ยเลี้ยงไว้นะครับ
เดินปกติอย่าเดินย่อง
Run.
ใช่ตัวพยาตัวทุม
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยเขาเล่นน่ากลัวมาก
นี่เขาเล่นใช่ไหม
โอ้ my god
เหมือนคึกถ้าเป็นหมาก็คือคึก
อ๋อ
แล้วคือเขาจะเล่นแค่กับพ่อกับแม่แค่นี้
อ๋อ
เขาเล่นแรงใช่
เมื่อกี้คือเขาเล่นด้วยใช่ไหม
อ๋อเออแต่เขาเขาดูแบบกระโดดปกติอะ อ๋อ
ดูดูมองพี่ต้อมแบบ ใช่
ไม่
จะจะกระโดดแล้วอ่ะ
หรือว่าไมยูมันเป็นไอ้นี่วะเป็นผู
อีกนิดนึงอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ ใช่
้
เออเป็นไปได้
ไม่
ในใจมันคงคิดอะเหมือนในการ์ตูนมาดากัสการ์ที่แบบว่าไอเนื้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 อออกว่า
เอ้ย เนื้อเนื้อเนื้อเหมือนมาก
เออแบบเนื้อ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 แล้วก็ยืนเด้งๆเป็นเนื้ออยู่แต่คือเขาดูสงบมากเลยนะคือเขาดูไม่น่ากลัวขนาดนั้นนะเอาจริง
เขาสงบมาก
เหมือนโกลเด้นตัวใหญ่
เหมือนโกลเด้นตัวใหญ่คือเขาน่ารัก
ๆใช่ใช่
แต่ว่าเออต้องมีพ่อแม่เขาอยู่ไม่งั้นเดาอารมณ์เขาไม่ถูก ไม่กล้าเข้าใกล้เหมือนกัน
ใช่ใช่ จริงจริงจริงน้องเคเคนะคะแล้วคือที่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าน้องนอนอยู่ตรงนี้ใช่
อืม ใช่นี่ ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
<laughs> คือไม่กล้าเข้าใกล้ไปมากกว่านี้แล้ว
ใช่ครับ
อย่ามองอย่ามองตากันเยอะ
นี่คือที่เรามายืนอยู่อย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเดินเข้ามาในกรงเขานะ
ใช่ใช่
คือตรงเนี้ยเรามีผู้ดูแลนะครับ เรามีผู้ควบคุมเป็นเรียกว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่เขาเลยดีกว่านี่
ใช
คือ่มีทีมงานของทาง resort เนี่ยอยู่กับเราตลอด
ใช
ถูกต้อง
่
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องดราม่านะครับ
จริง
แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครที่มีโอกาสได้มาเที่ยวที่บ้านฮวงจุ้ยเขาใหญ่เนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสได้เข้ามาเจอน้องๆได้ ถ้าเขาอารมณ์ดีเนาะ
ถูกต้อง ใช่แนะนำว่าให้มาเช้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 ามากๆเลยขนาดเรามาเรายังรู้สึกว่าเรายังสายไปเลยนะเออ
อืม นี่ โอ้ยนี่คือแบบว่าตอนเดินออกมานี่ก็ลุ้นอยู่นะว่าเขาจะแบบวิ่งตามหรือเปล่า
<laughs> เฮ้ยเขาไม่วิ่งเขาไม่วิ่งแต่คือพอสายๆปุ๊บอะพออากาศเริ่มร้อนเนี่ยเขาจะเริ่มเล่นแล้ว
อ่าฮะ
แล้วเราจะเข้าไปถ่ายรูปกับเขาไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาจะไม่นิ่งแล้วเออแล้วมันก็จะเสียวๆคือเมื่อกี้เขาเล่นกับพ่อเขาเล่นแรงมากเลยนะคือเขากระโดดตะครุบเลยนะ
อืม อืมใช่ เออซึ่งตอนแรกเรานึกว่าเอาแล้วเอาแล้วพ่อโดนแดกแล้วแต่เขาบอกไม่ใช่เขาบอกว่าเป็นวิธีการเล่นของน้องนะครับ
ไอ้บ้า
เอาไปกันหมดแล้ว
แม่เขาพูดว่าเขาไปกันหมดแล้วไม่ไปเหรอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เป็นยังไงคะทุกคนหลังจากที่กลับมาจาก เค เค
โชคดีที่เราไม่ได้เป็นอีกหนึ่งมื้ออาหารของเคเค
จริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะจะต้องให้ทุกคนดูว่าเคเคเขามีความเป็นมิตรมาก
เฮ้ยเขาน่ารัก
เออเออใช่
น่ารักน่ารัก
เหมือนแบบเล่นกับแบบหมาโกลเด้นตัวใหญ่ๆอ่ะ
ตอนมันลุกทุกคนหนีหมดเลย
ปล่อยปล่อยตรูอยู่คนเดียวเนี่ย
เรายังไม่แนะนำเลยใครเป็นใครพอดีเปิดมาปุ๊บต้องรีบไปหา เค เค ก่อนเพราะว่ามันเช้ามากนะนี่เราอยู่กับพี่แพร
เย้
ค่ะ
มาแล้วก็ ต้องมาเจอพี่แพร
ใช่ พี่แพรเป็น master อยู่ที่นี่
พระรามสี่มีเจ๊จงหมูทอด เขาใหญ่มีเจ๊แพรพูดเลย
และนี่ค่ะพี่เมย์
ได้เลย
วันนี้มาเป็นผู้ดูแลเด็กๆหรือให้เด็กๆดูแลก็ไม่รู้
เออ
และนี่แน่นอนเจ้าเก่าเจ้าเดิม แก๊งเราเหมือนไม่มีเพื่อนแล้วอะ
เอาจริง เอาจริงเนี่ยเวรกรรมอาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนก็ได้นะครับ
อะไร
ทุกคนงั้นเดี๋ยวเราอ่ะจะไปอาบน้ำเพราะเมื่อกี้เล่นกับเคเคก็แบบเปื้อนๆระดับหนึ่งเนาะอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเราก็จะค่อยไปดูเรื่องฮวงจุ้ยกันต่อ
ใช่ จุดแลนด์มาร์คที่แบบใครมาถึงที่บ้านฮวงจุ้ยเนี่ยต้องไปเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นที่ที่แบบเสริมพลังมาที่นี่แล้วจะแบบว่า
ใช่ใช่
อืม
มีความรู้สึกดีๆกลับไป
เราจะไปรับ
ถูกต้อง
ทำท่า
รับ
พลัง
รับพลังอย่างนี้
พลัง
ท่ารับพลังนะคะ
รับพลัง
มีไหน
อ่า
มีทั้งท่านี้ท่านี้
รับพลัง
อ่า
นี่งั้นก่อนไปจัดเต็มปาไปอาบน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว
ไป
คือบ้านหลังเนี้ยใหญ่มาก มีประมาณสามห้องนอนใช่ไหมที่รัก
ใช่
มีห้องใหญ่แต่ว่าเรามากันเป็นแก๊งเพื่อนๆ เราก็เลยเลือกที่จะมานอนห้องที่แบบเป็นเตียงอย่างนี้เป็นแบบว่าเหมือนเด็กหอนึกออกว่าอันนั้นเตียงน้องตามอันนี้เตียงน้องแพรนี่เตียงน้องพันธุ์เตียงน้องจินนี่ ความพีคคือห้องเนี้ยนอกจากจะมีเตียงสี่เตียงที่เป็นเด็กหอแบบนี้แล้วนะจ๊ะ ที่นี่เขายังมีหินรับพลังด้วย นี่นี่อยู่แผนกล้องตรงนี้เลย ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นหินรับพลัง ซึ่งหลายๆ คนเนี่ยเขาเชื่อแล้วก็มารับพลังดีๆ นี่มายืนอธิษฐานนะคิดแต่สิ่งดีๆ ขอแต่สิ่งดีๆ ก็จะมีแต่พลังดีๆเข้าตัว
คือเขาบอกว่าหินพวกนี้มีแบบพลังงานดีๆอยู่ในตัว
มาผ่อนคลายมาแบบว่าทิ้งความกังวลไป รับพลังสิ่งดีๆพัน
พี่แพรจะอาบน้ำมีอะไรให้ยืมบ้าง
แก พันเป็นบุคคลที่ทุกครั้งที่ไปเที่ยว มันไม่เคยมีของของตัวเองเลยคลิปที่แล้วไปเที่ยวหัวหินกัน พี่แพรเออมีเสื้อยืดไหมอะเอาเสื้อไม่กี่ตัว ขับรถมา มีกางเกงขาสั้นไหมอะใกล้ถึงคอนโด มีถุงเท้าไหม
เอาไหม
ถามจริงว่าแกเอาอะไรมาในกระเป๋า
ฉันเอาเตารีดมา
เตารีด
เตารีด แกเอาอะไรบ้าง แกไม่มีอะไรบ้าง
ฉันไม่มีถุงน้ำไม่มีอะไรเลยฉันต้องการจะเอาไปอาบน้ำ
อะแกอะอันนี้เป็นเจลอาบน้ำยาสระผม ซึ่งอันนี้อันนี้คือฉันใช้อยู่เว้ย คือแบบดีมากมันไม่มีพาราเบน
เออแก
มันเหมาะสำหรับคนขี้แพ้อย่างแกมาก
ฉันดีเลย
ฉันยังไม่ทันเปิดใช้เลย ฉันเอาให้แกเลือก มันมีหลายกลิ่นมาก มันมีสามกลิ่นเว้ยแก อันนี้เอาไว้ฟอกหน้านะคะ
เฮ้ยอันนี้หอมอ่ะที่เป็นสบู่ล้างหน้าได้เลยเหรอ
เออใช่ เอาไว้ล้างหน้า
อุ้ยพีคมากอ่ะ anti bacteria ด้วยฉันอ่านแล้ว
จริงเว้ย ใช่มันไม่ทำให้ผิวแกแพ้ อันเนี้ยอันเนี้ยแนะนำเลยเว้ย แล้วแบบว่าค่อนข้างทำให้ผิวชุ่มชื้น
ดีอ่ะ
นี่แกใช้แกใช้ให้หมดเลยเชื่อฉัน
เออฉันฉัน
นี่คินแคร์นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์สำหรับคนขี้แพ้ คนขี้แพ้อย่างฉันคือดีมาก นี่มีทั้งสบู่นะ อันนี้แชมพูจ้า อย่างตัวนี้คือแบบชอบมาก คือมันฟอกได้ทั้งหน้า ฟอกได้ทั้งตัว แล้วคือกลิ่นอะหอมมาก อยากให้ดูข้างใน ตัวนี้เป็นกลิ่นน้ำผึ้งนะจ๊ะ คือแม่เมื่อเอาไปใช้หมดเลย เพราะมันดีมากคือแบบสำหรับผู้ใหญ่อะรักษาพวกแบบกระฝ้าอะไรพวกนี้ด้วยไง
เออ
มีเซรั่มด้วยนะ
เออดีอ่ะ
เซรั่มอันนี้คือแบบกลับจากเค
จากเคเค
เค คือร้อนมาก อืมเป็นน้ำแร่ที่ผสมเซรั่มบำรุงไปในตัว ตอนนี้ไปอาบน้ำเนี่ยยัง
ไปละ
อ้าวนี่พี่โมโทรมาดูรับสายหน่อย
รับสายก่อนถึงแล้วเหรอคะ โอเครถบัสอยู่หน้าบ้านแล้ว โอเคได้ค่ะ
ยังไม่ได้อาบน้ำ ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
โอเคค่ะแกไม่ต้องอาบน้ำแล้วเดี๋ยวแกค่อยมาอาบเดี๋ยวแกค่อยมา
อยากอาบน้ำ
สามสิ่งที่ห้องนั้นควรมีแล้วก็สามสิ่งที่ห้องนั้นไม่ควรมีแล้วกัน
ถามที่มักจะได้ยินบ่อยที่สุดจอดรถตรงไหน
เตียงจะต้องหันทิศนั้นจะต้องมีหน้าต่างตรงนี้ไม่ชอบหน้าต่างหัวเตียงอะไรอย่างเงี้ย
อีกอย่างหนึ่งด้วยนะ
ว่า
ภรรยาจะต้องนอนเตียง สามีจะต้องนอนโซฟา
จะมีข้อหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการทำให้ไม่ตีกันด้วย ห้องนอนที่เป็นอยู่ปัจจุบันมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
ผู้หญิงกับผู้ชายคนไหนควรนอนด้านไหนของเตียง
ไม่น่าทุกวันนี้กูซักผ้าล้างจานหมดเลยไปไปห้องอื่นไปห้องอื่น
คือมันว้าวมาก ทองคำทั้งต้น
ทองคำแท้ๆเหรอครับ ผมกล้าพูดว่าหาดูที่ไหนไม่ได้เก็บคองอเข่าจำเป็นอย่าไปโดนอะไรหล่นนะลูก
เข่า เฮ้ยได้แล้ว
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว